สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับส้ม V88 สาขาราชบัวหลวงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะ ส้มเอาใจสาวก Toyota กันบ้างนะคะ ใครที่ต้องการใช้ 4 ประตูนะคะ คันนี้ส้มรับรองเลยค่ะว่าสวยใหม่มากๆเลยนะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะ ปี 2012 คันนี้นะคะ นี่คันนี้นะจ๊ะสวยมากๆเลยนะคะนะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวพรีรันเนอร์นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์ออโต้บอกได้เลยนะคะ ใครที่รักความสบายคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะนะ นี่ มาพร้อมเป็นตัวยกสูงนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูรอบคันนะจ๊ะ คันนี้รถใหม่ไม่น้อยนะคะนะ กล้าการันตีได้เลยนะคะ ว่าไม่เป็นรถที่สวมซาก จมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะจ๊ะ มาพร้อมกล้องหลังด้วยนะคะคันนี้นะอ่ะ ดูรอบคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในตามมาจ้า ด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นสีดำนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังให้นะคะ นี่ใส่เบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น DVD เรียบร้อยนะคะนะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กให้1คู่นะคะ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ4ประตู Toyota เครื่อง 3,000 นะคะนะ ตัวนี้นะคะ control ทั้งหมดด้วยไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ นี่ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะส้มขอแนะนำเลยนะคะ กับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ เครื่อง 3,000 ปี 2012 นะจ๊ะ รถใหม่ไม่น้อยนะคะนะ ไปค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนนะคะ หรือว่า 10,000 กิโลนะคะ รถทุกคันมีแผ่นเพจนะจ๊ะ ผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอน 100% นะคะ ในส่วนของเอกสารนะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้ ไว้เป็นทริคหรือว่าเทคนิคในการเตรียมขั้นตอนเตรียมเอกสารในการออกรถนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากับส้มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0851834250 นะคะ หรือใครอยากจะเข้ามาชมรถที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงเนี่ย ส้มบอกได้เลยนะคะ ว่าส้มอยู่เส้นอยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ 340 นะคะ กม.ที่ 35 ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0851834250 นะคะส้มยินดีให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเอกสารหรือว่าแนะนำการผ่อนการดาวนะคะอ่ะขอฝากอีกทีนึงนะคะกับ Toyota คันนี้นะคะเป็น เครื่อง 3,000 นะคะ Toyota พรีรันเนอร์ นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ทุกวันเลยนะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ